สวัสดีค่ะ วันนี้ Besty TV มาเที่ยวตลาดธนบุรีสนามหลวง2กันค่ะ ที่นี่มีชื่อเสียงในการขายสัตว์เลี้ยงนะคะ อาหารขายทุกอย่างเลยค่ะ มีอุปกรณ์ตกแต่งบ้านมีสัตว์เลี้ยงขายเต็มเลยค่ะ มีโซนต้นไม้ด้วย มีหมอกสวนด้วย โซนนี้เป็นอุปกรณ์ตกแต่งสวน นี่มีน้ำตกด้วย สวยมากเลย มีตะบองเพชรด้วย มีหลายแบบเลย ฝั่งนี้ก็มี มีหินตกแต่งปลา มีหินตกแต่งสวนมีหมดเลยค่ะ มากเลย มีตกแต่งบ่อปลาได้ด้วยนะ สวยมากเลย สนามหลวง2สนุกมากเลยหนูเดินตลาดธนบุรีกับพ่อไปแล้วนะคะ
พอ
หนูก็มากินก๋วยเตี๋ยวต่อชามค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ วันนี้สนุกมากๆเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่อง Besty TV ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ